สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ฮะอยู่กับผมนนท์ร้าน Auto Glam ครับร้านแต่งรถอยุธยาเช่นเคยครับวันนี้พามาชมรถป้ายแดงหอมๆอีกหนึ่งคันนะครับกับ Honda Jazz เอ็ม ซี เอ้ยไม่ใช่ Jazz จี เค Jazz จี เค เอ็ม ซี อ่าตัวท็อป อาร์ เอส เลยนะครับคันนี้เลือกเป็นสีเทาโซนิกเป็นสีหนึ่งที่แบบว่าหล่อมากๆครับเมื่อกี้ขับมาโหคนมองแบบ หล่อเอางี้ว่าหล่อมากนะฮะ
Okay.
วันนี้ลูกหลักๆลูกค้ามาจัดล้อยางโช้คครับ step แบบใช้งานนะฮะก็ก่อนไปรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะฮะเหมือนเดิมครับไปมาชมกันครับว่าวันนี้มาจัดอะไรบ้างนี่นะฮะ อันดับแรกครับจะหล่อไม่หล่ออยู่ที่ล้อนะฮะคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นล้อ ซี ยี่สิบแปด นะครับสี ดี จี เอ็ม นะครับหรือสีเทากันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีพิเศษนะครับสำหรับ เอ็น เค เนี่ยเป็นแบรนด์เดียวที่ทำสีนี้ได้แล้วออกมาได้ดีนะฮะอยู่ในที่สว่างแบบนี้ความเงาความฉ่ำนะฮะอยู่ในที่มืดก็จะดูเข้มดูหล่อนะครับตัวนี้สเปคล้อก็จะเป็น สิบห้า กว้าง เจ็ดจุดศูนย์ Offset สามสิบห้า ซึ่งใส่กับ Honda สาย H เนี่ยก็จะเข้ากันได้ลงตัวแล้วก็ไม่ล้นไม่ยื่นจนเกินไปนะครับเป็น fitment ที่โหลดได้เยอะนะครับรัดคู่กับยางนะครับเป็นยางตัวท็อปจากค่าย Bridgestone นะครับ อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับตัวนี้ Turanza เป็นยางที่นุ่มเงียบแล้วก็เสียงรบกวนต่ำนะครับรีดน้ำดี performance ดีนะครับการใช้งานคงทนนะฮะไซส์ที่เลือกคันนี้ก็จะเป็น หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ เพราะลูกค้าคันนี้ต้องการ performance ที่ดีนะครับแก้งยางไม่สูงมากแล้วก็ต้องการโหลดให้ดูทรงสวยการใช้งานครอบคลุมนะฮะพร้อม hub link ตัวสีทองใส่ gadget คันนี้ไม่ใส่ฝานะฮะเลือกที่จะใส่ hub link แทนนะฮะก็จัดไปครับ hub link ชุดนี้ก็ถือว่าเป็น gadget หนึ่งที่ใส่แล้วลงตัวหล่อนะครับล้อยางชุดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะครับเพิ่ม hub link ก็เพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับตัวนี้ซื้อพร้อมล้อก็มีส่วนลดเพิ่มนะฮะอ่ะมาดูทรงกันอีกนิดนึงนะครับรถจะหล่อไม่หล่อก็อยู่ที่ทรงนะฮะทรงคันนี้เลือกใช้เป็น strut จากทางค่าย Hdrive นะครับเป็น รุ่น S Spec นะครับตัวนี้ปรับนุ่มแข็ง สามสิบ ระดับนะครับรับประกัน สอง ปีนะครับตัวนี้ถือว่าเป็น feeling หนึ่งที่แก้อาการท้ายเด้งท้ายโยนเนี่ยของ Honda Jazz แก้อาการตัวนี้ได้ดีนะครับแล้วก็ fitment ตอนนี้โหลดลงมาหน้าเนี่ยห้าสิบสองนะครับหลัง ห้าสิบสอง ครึ่งต่างกันอยู่ประมาณครึ่งเซนนะฮะก็จะเป็น fitment มาตรฐานที่ร้าน Auto Glam เราจัดให้ไปนะฮะก็ทรงประมาณนี้นะฮะสำหรับสีเทาโซนิกนะฮะเป็นสีหนึ่งที่ ผมคิดว่าหล่อมากๆนะฮะก็ประมาณนี้ครับตัวโช้คเนี่ยของ S Spec ก็อยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย พร้อมใส่ตั้งศูนย์เหมือนเดิมเมื่อกี้เราตั้งศูนย์มาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวพาลูกค้าไปลองดีกว่าว่า feeling จะชอบไหมนะครับถูกใจหรือเปล่าเหมือนเดิมครับไปครับ อันนี้มาจากที่ไหนนะครับ
มาจากคลองหกครับ
แล้วเพิ่งออกรถมาเลยเหรอ
ครับ
สดๆเลย
ออกแค่สามวันแล้วจอดไปที่บ้าน
อ๋อออกมาสามวันแล้ว
แต่เราไปรับรถไกลฮะ
อืม อ่าตอนนี้ปรับหน้าไว้สิบห้า นะครับหลังเบอร์สิบ แต่ลองดู feeling ก่อนเพราะบอกว่าขับรถเร็วใช่ไหมล่ะอ่า ตอนนี้ความสูงด้านหน้าก็ห้าสิบสองหลังห้าสิบสองครึ่ง
Okay.
ก็จะแบบทรงแบบเห็นทรงแล้วเนาะถูกใจนะ
ถูกใจ
ไอเรื่องโช้คก็ปรับเซตฟรีตลอดครับ หมายถึงว่าสูงต่ำแบบไม่ถูกใจก็มาปรับได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เป็นไง เกาะไหม
ต่อดีครับ
ก็คืออยู่แถวคลองหกอะ
ใช่ครับ
โอเค ไว้วางใจมาให้ผมดูแลใช่ไหม
ใช่ครับ
จัดไป
คันที่แรกก็มาใส่ที่นี่
อะไรนะ
คันนี้คันแรกก็มาใส่ที่นี่
อาคันแรกรุ่นอะไร
เป็นวีออสฮะ
อ๋อ ขายไปแล้ว
ยังยังฮะ
แต่ยังอยู่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาขึ้นฮะเพราะเดี๋ยว เอาไว้ให้แฟนขับ
อ๋อ
เตี้ยเกิน
โอเค คืออันนี้คือคันที่สองแล้ว
ใช่ครับ
ใส่โช้คอะไรไปตอนนั้น
ใส่แก๊ปไปครับ
แก๊ป อ๋อ คนละ feel กับอันนี้นะ
ใช่เพราะเคยเคยนั่งรถของเพื่อนเลยฮะ
อันนี้ อ๋อ ก็เลยมาเลือกเป็นตัว S-Spec เลย
ใช่ครับ
อ๋อ ก็เลยรู้ feel อยู่แล้ว แล้วเป็นไง feel รถเพื่อนกับรถตัวเองคนนี้ ลองบอกเลยว่าเป็นไง
ใกล้เคียงกันมากครับ
นุ่มไหม
นุ่มครับ
อ่า
โอเค
ท้ายไม่เด้งนะ
ครับ
ปกติท้ายมันจะแบบดึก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  <laughs> เป็นไง
มันจะใช่
โอเค นี่อธิบายหน่อยยังไง
มันไม่กระด้างไปอะ
นุ่มใช่ไหม
ใช่
ในโค้งเป็นไง
โค้งโอเคครับหนึบไม่โยน
แน่นมือเลยนะ ไง
ได้
แน่นมือไหม
แขนครับ
คนละ feel กับตอนแรกปะ
โหตอนแรกไม่กล้าขี่เอาไว้เลยฮะ
อันนี้โอเคมั่นใจนะ
มั่นใจครับ
ก็ประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ